สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบเอาวิธีทำน้ำปูนใสของเจี๊ยบมาฝากค่ะ เจี๊ยบใช้ปูนแดงค่ะ ปูนที่ใช้คือปูนกินหมากนะคะ เป็นปูนที่ทำมาจากเปลือกหอยแครงค่ะ จริงๆใช้ได้ทั้งปูนขาวและปูนแดงนะคะ เพราะปูนแดงก็คือปูนขาวผสมขมิ้นค่ะ น้ำสะอาด แปด ลิตรค่ะ ปูนแดง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ละลายปูนแดงกับน้ำสะอาดแล้วทิ้งไว้ให้ตกตะกอน น้ำปูนใสช่วยให้เนื้อสัมผัสของอาหารไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ แป้ง ขนม ของหวาน หรือเนื้อสัตว์ มีความแข็งหรือความกรอบขึ้นนะคะ ช่วยให้โครงสร้างของอาหารยึดเกาะกันได้ดีขึ้น เนื้ออาหารไม่เละไม่แฉะค่ะ เวลาจะใช้ตักน้ำใสๆด้านบนมาใช้ค่ะ พอตักมาใช้หมดแล้วเจี๊ยบก็เติมน้ำสะอาดไปอีกเรื่อยๆค่ะ ทำใส่โหลทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ เจี๊ยบทิ้งไว้เป็นเดือนเลยก็มีค่ะ จะใช้ค่อยตักน้ำใสๆออกมาใช้พอหมดก็เติมน้ำไปอีกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เจี๊ยบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ